สวัสดีแฟนๆของพี่ๆหนังหน้าโรงด้วยแล้วก็สวัสดีแฟนๆของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับก็ช่วงนี้ใกล้จะสงกรานต์แล้วก็อยากจะฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยเดินทางไปไหนกลับต่างจังหวัดก็เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็มีความสุขเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างทั่วหน้านะฮะ
นี่ ครับผม ระวังนะ ขอให้ <laughs> ทุกคนมีความสุขกับช่วงปีใหม่ Thai นี้นะครับแล้วก็ทำอะไรก็ระวังนะครับเล่นน้ำกันอย่างมี limit นะครับแต่ว่าฝากเพลงเต็ม max ด้วยครับระหว่างระหว่างฉีดน้ำไปก็เจอสาวๆคนไหนหนุ่มๆคนไหนก็เต็ม max กับเขาได้นะครับ อย่าลืมนะฮะ
แต่มีแค่เธออยู่เต็มแม็กซ์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องบูมกับน้องภูมิเข้าสู่หนังหน้าโรงค่ะ
สวัสดีครับผมภูมิพงษ์รัชตะครับผม
สวัสดีครับบูมสหรัฐครับ
นี่
ถ้าพี่แฟงอยู่ตรงนี้ ต้องบอกแล้วว่าหนุ่มหน้ามนคนมาจากที่ไหน ต้องมีแบบว่าสโลแกนแล้วอะไรอย่างงี้จากวันนั้นจนมาถึงวันนี้
ครับ
ทั้งคู่ก็เหมือนมีอะไรซิงเกิล
ครับ
ซิงเกิลครับเป็นซิงเกิลคู่แบบดูโอเป็นเพลงที่เราได้มาทำงานร้องเพลงด้วยกันเป็นครั้งแรกเลย
ใช่
ครั้งแรกเพลงนี้คือเพลงอะไรคะน้องบูม
ใช่
เอ่อเพลงชื่อว่าเต็มแม็กครับผมคอนเซ็ปต์เดี๋ยวมันจะเกี่ยวกับแบบความ วาย ทู เค ครับยุคพ่อแม่แล้วกันนะ
อืม พี่ยุคพี่
ยุคพวกพี่
เฮ้ยยัง
ยุคพี่
เป็น
ยัง
ยุคพี่
พวกพี่เป็นวัยรุ่นกันอยู่
พวกพี่เป็นวัยรุ่นกันอยู่
เออ ใช่ ก็คือ สองพันสอง ราตรีนะถ้ายุคเราอ่ะ เข้าใจปะเออ นั่นแหละเขาก็จะพาให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ย้อนกลับไปเนาะไปสู่แนวเพลงที่มีความแบบ
ใช่ครับ
วาย ทู เค
ใช่
เนาะเป็นแบบว่า prop dance
เฮ้ยแต่เพลงมันสนุกอยู่นะ
แบบนั้น
อ่า
เอ้ย
เพลงสนุก
วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งน้องบูมและน้องภูมิได้ react ไปกับเราด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเพิ่งเสร็จเลย
นะวะเพราะว่า ใช่
สดสดร้อน
อ่า
M
ร้อน
เอ็ม วี เพิ่งปล่อยไปเองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด
ๆใช่
ที่ผ่านมา
อ่า
แล้วน้องๆก็อยู่กับเราวันนี้เลย
ใช
ครับผม
่ค่ะ
ขอดูหน่อยแล้วค่อยมาพูดคุยกัน
ฮะโอเคโอเคโอเค
ว่าเป็นยังไง
ดูเลยดูเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ
โอ้
อุ้ยตาปลาตาปลา
เย้
เฮ้ยมันคุยจริง
มีการแบบ
เออเออเออ
มันแบบนึกถึงอนันต์อันวา
<laughs>
โอ้ เออเดี๋ยวท่านี้ต้องมานะ
เจอเจอที่ไรเจอเจอที่ไรกระวนกระวายโดนสะกดใครดึงยังไงใครดึงยังไงไม่เคยจะไม่ไม่สลดลุยเต็มกำลังลุยเต็มกำลังตะโกนดังๆมันสะกดไม่ได้ดีเลยต้องเอาได้กดจนได้ก็ชนชนเลย
เออ เหมือนย้อนยุคจริงๆเลย
ทำเป็นไม่แลทำสะบัดใครเตือนไม่ฟังใครเตือนไม่ฟังมันไม่มีทางมาสกัด รักเธอเต็มแม็ก
อ๋อ
นี่ท่านี้เลยพี่
เออเออ
เต็มแม็ก
แต่มีแค่เธออยู่เต็มแม็
โอ
ก
้
ว้าว
นางเอกของเรา
แรงมาก ว้าว มาเบล มาเบลดูจากโลกอนาคตเอาว้ามาแล้ว
ว้ามาแล้ว
ว้ามาแล้วปัจจุบัน
ทำตัวเกเรทำตัวเกเรเธอคงโอเคคงสนุกคงคิดอย่างนั้นคงคิดอย่างนั้นคงคิดว่าฉันจะสะดุดฉันไม่ได้
เออ
hurt ฉันไม่ได้ hurt
ไม่ได้ hurt ไม่ได้ hurt ไม่ได้ hurt
สบาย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 เอาไงก็เอา ทำตัวแฟร์ทำตัวแฟร์เดินตามแต่แท้เธอสลัดทำเป็นไม่แคร์ทำเป็นไม่แคร์ทำเป็นไม่แลทำสะบัดใครเตือนไม่ฟังใครเตือนไม่ฟังมันไม่มีทางมาสกัด รักเธอเต็มแม็ก
เต็มแม็ก
อ้าวอ้าว
เต็มแม็ก
โอ้ยเพลงมันเพลงมันจริง
ไม่ให้ใครแหกก็มาจีบ
รักเธอเต็ม
โอ้ย
อ่า
เออได้ละ
อ่าจะมาเธอแพ็ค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 ไม่ให้ใครแฮกเข้ามาจีบ มีท่านี้ด้วยนะ
มาเบลสวยมาก
เออ
แต่มีแค่เธออยู่เต็มแม็ก
ว้าว เต็มแม็กจริง น่ารัก
เอ็นดู
โอ้ย
วาย ทู เค ของจริง
จริง
ครับผม
เพลงย้อนยุคจริง
ขอท่อนฮุกขอแบบชัดๆ เอาให้พวกพี่แบบว่าได้ฟังเป็นบุญหูหน่อย
ผูกเป็นทองคำกันไปเลย
เออ
กดดันละ
น้อง
แต่ว่า
รู้สึกกดดันละ
แต่ว่าที่ที่เราร้องกันมันอาจจะไม่ได้เพราะขนาดนั้นฮะ
แค่หนูพูดก็พอแล้ว
เขาบีบพวกผมว่า
เออ
เวลาอัดเพลงเนี้ยเขาบอกว่าให้ลืมวิธีการร้องถูกๆไปเลยครับ
อืม
เขาบอกว่าให้ร้องแบบเสียงแบบ
ลองสนุกสนุก
เออแบบแขกๆไปเลยฮะ
เน้น feel เน้น feel
อ่า
รักเธอเต็ม max max เต็ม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  max โอ้
คิดจะมาเจอ
แพ็ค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 
ไม่ให้ใครแฮกก็มา
เต็ม max max เต็ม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  max โอ้อ่ะใจมีแค่นี้ แต่มีแค่เธออยู่เต็ม max
โอ้
เอาอะไรมาไม่พออ่ะ
อุ๊ยแล้วมันมีคำอะไรอะไรจะมัดเธอแบบ
คิดจะมัดเธอแพ็ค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 แบบว่าแบบเอาเธอมาแพ็ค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 ไม่ให้ใครแบบแฮกเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเหมือนเขาเล่นคำครับเขาเล่นกับคำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เต็ม max แล้วก็จะแพ็คแพ็คไปเลย
อ่า
มีความจังหวะหัวใจอ่ะ ของพี่บี้
พี่บี้หน่อย
ใจฉันเต้น
เออ
นี้
มีความแบบ
เพลงใน จี เอ็ม อยู่
ใช่ ก็เปิด เอ็ม วี มาก็มีความแบบอยู่ใน เอ็ม วี ยุค สองพัน
อ่าย้อนยุคหน่อย
ใช่แล้วเราก็เกิดแบบ ความสับสนอุ้ยทำไมอยู่เฉยมี iPad
อืม
อ๋อออกมา
เออ
ออกมาจากไอ
หลุดยุคมา
ทะลุมิติ
เอ อ
วาร์ปมาเลย
มีความทะลุมิติ
ก็คือ
หลุดออกมาแล้วก็เจอพี่มาเบล
อ่า
ก็คืออึ้งไปเลยฮะ
มาเจอสาวในโลกปัจจุบัน
ก็คือเราไม่รู้ว่าจะอึ้งกับโลกปัจจุบันหรือว่าพี่มาเบลดีครับ
ใช่ อึ้งกับคน
เอ้ย
อึ้งกับความสวยมาเบลแหละ
จริง
เออ ชุดชมพูขนาดนั้น
หนาวขนาดนั้น
หนาวขนาดนั้น
อ่า เป็นเป็นเป็นแฟชั่นเมืองหนาว
ร้องไห้ เออหนาวขนาดร้องไห้
เออ เคยเจอมาเบลก่อนหน้านี้ไหมเลยเจอที่นี่เลย
ที่นี่ครับ
ที่นี่เลยแล้วเราก็
จริงเหรอ
อ๋อ
เพิ่งรู้ก่อนวันที่จะถ่าย
เพิ่งรู้ก่อน
เอ็ม วี เลย
ก็คือช็อกไปเลย
ว่าคือมาเบล
ว่าว่าคือพี่มาเบล
เอ
อืม
ใช่แล้วก็แบบอุ้ยจริงเหรอแล้วก็แบบตื่นเต้นที่จะได้เจอ
อ
ใช่ครับแต่ว่าพอพอเจอตัวจริงแล้วคือพี่เขา
ใช่
friendly มากครับแบบว่าเป็นคนที่แบบน่ารักแล้วก็ดูแบบมี
อืม
อืม
พลังบวกดีครับ
เฮ้
เออ
ใช่ใช่
ยเต็มที่เนาะเ
เต็มที่
ครับ
ต็ม max
เต็มที่
แต่แม่
เต็ม max จริงๆนะมาเบลอ่ะพี่โดมเดอะสตาร์ดูอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี challenge ให้กับน้องๆ
อ่า
เหรอฮะ
อีกนิดนึง
ใช่อีกแล้ว
challenge อีกแล้ว
ก็คือร้องเพลงใน
เกินต้าน
นี่ครับ
อ่ะ
นี่เกินต้าน
อ่า
อืม
เอาเลยไหม
เกินต้านไม่ไหวครับ
เกินต้านเต็ม max
เกินต้าน
เกินต้านแบบเต็มแม็กซ์
อืม
มากๆก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก
ไปรักคนอื่นไปเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกินต้านจริงนะ เออ แต่แต่แต่จริงๆนะมันมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าแบบ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์เพลงหรือว่าสไตล์แฟชั่นมันก็เขาเรียกอะไรมันมีการนำมาใช้หรือว่าหมุนเวียนแบบเนี้ย
อืม
ได้เรื่อยๆเนาะ
ใช
ครับผม
เออ่อ่ะเป็นไงบ้างการทำงานเพลงนี้
ผมต้องบอกว่าเอ่อ เอ็ม วี เนี้ยเป็น เอ็ม วี ที่แบบทุกคนคือตั้งใจมากครับทุกคนคือแบบทำงานคือตั้งแต่เช้ามืดแล้วผมมาเจอพี่ภูมิตอนตีห้ากว่าๆครับแล้วแล้วก็แล้วก็ยาวไปถึงเที่ยงคืน
ห้า ประมาณนั้น
เที่ยงคืนกว่าๆเลยครับวันนั้นเป็นวันที่แดดค่อนข้างจะ ร้อนมาก
อืม
<laughs> แล้วก็คือใน เอ็ม วี ที่เห็นเราแบบปั่นๆกันอยู่นะครับอันนี้คือแบบก็คือข้างในคือเราจะตายกันแล้วครับแต่ตอน
ละอุละอุ
เราอู่ไม่ไหว
ไม่แต่
ละอุอยู่ข้างใน
แล้วเต็มแม็กจริง
แต่ว่าแต่ว่าเราต้องเต็มแม็กซ์ต่อไปครับแล้ว
เออ
ก็เพลงนี้เรียกว่าสนุกมากๆตั้งแต่เข้าสตูเข้าห้องอัดเลยได้เจอกับพี่ก๊อฟโปสการ์ดแล้วก็พี่เอฟูที่ทำงานให้ในวงการของกามิกาเซ่ด้วย
อืม ที่สุดนะ
ๆที่สุด
อ่า
เออ ที่สุดนะ
แล้วแล้วแล้วก็ได้พี่ๆเขามาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ในเพลงนี้ก็เรียกว่าทั้งดนตรีทั้งเนื้อเพลง
ตัวตึงตัวตึง
ครับ
ก็พาเราย้อนยุคกลับไปคิดถึงช่วงนั้นตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นกันอยู่
เจอที่เราเพิ่งจบปีสี่ใหม่ๆอะพี่
เออใช่
ยุคนั้นนี่เออคิดถึงนะพูดแล้วก็แบบ
จบแล้วเหรอปีสี่
<laughs>
ก็ฉันฉันกำลัง
ตอนเนี้ย
ฮะ
ตอนเนี้ยเริ่มงงกับว่ามันกับหนูแล้ว
น้องพูดไปว่าเมื่อสองปีที่แล้วน้องอายุสิบเจ็ด
เหตุการณ์ที่ ที่ที่แบบโอ้ไอ้นั่นสุดๆเลยคือผมทำโทรศัพท์หายฮะ
เอ้าในกองอะนะ
ทำหายในกอง
ผมทำหายในกอง
ทำหายในกอง
แล้วคือทั้งกองคือวุ่นวายหมดเลยเพราะผมคนเดียวแล้วแล้วแบบพี่เขาต้องไปดูในกล้องวงจรปิดดูอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไปอยู่ในเก้าอี้เก้าอี้หนึ่งครับแล้วมันมีแบบเสื้อมากองกองทับกันไม่เห็น
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
ที่มาของคำว่าเต็มแม็กซ์
เต็มแม็ก
เต็มแม็ก
ก็
เต็มแม็กจริง
ก็ตกใจแบบเต็มแม็กเลยแต่ว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยหาครับ แล้วก็
คอนเทนต์แหละคอนเทนต์
เออ
ขอโทษด้วยครับอยากจะขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยวไม่มีเรื่องเล่
เออเป็น fun fact ไปเนาะไม่มีคำวิจารณ์ใดๆ นอกจากจะไปเต้น
นี่
นี่
มันน่าเต้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยสอนหน่อยได้ไหม
รักเธอ
เธอ
เต็ม
เต็ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง
อ๋อเพลงนี้นี่เอง คุณคุณไม่ต้อง
รักเธอเสมอ นานเท่าไรยังรักเธอ
เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมด
มีรักเธออะไรอีก
โอเคครับรักเธอเต็ม max ดีกว่า
เอาเต็ม max ดีกว่า
เต็ม max ค่ะ
นี่ครับ รักเธอ เต็ม max
max
แล้วก็ชกชกลม max เต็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 ม max โอ้ก็ท่อน
แล้วก็มาลง
ที่จะมัดเธอแพ็
ปึ๊บ
คิด
จะมัดเธอแพ็คแพ็คแพ็ค
เออแพ็คแพ็ค
อ่ะแบบว่าปึ๊บแพ็ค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 
แพ็คแพ็คแพ็ค
ใช่
อ่ะแค่นั้นนะแพ็ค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 ไหมให้ใครแฮกเข้ามาจีบ โอ้
ง่ายๆอะไรกำลังมัน
อ่าแล้วต่อไหมฮะ max เต็ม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  max อู้ก็คือหลังจากจบท่าแต่ละท่าเราจะอู้อ่าไป
รักเธอเต็ม max max เต็ม max เต็ม max เต็มสามเต็ม max เต็ม max เต็ม max จะมาเธอแพ็ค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 ไม่ให้ใครแพ็ค max ทุบทุบทุบ
อ้าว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 ลูกใจกระเพื่อม
แค่นี้แต่มีแค่เธออยู่เต็ม max
อัจฉริยะ บอกเลย
take เดียวได้เลย
ไปถึงที่อื่นนะอัจฉริยะไม่ใช่ที่นี่อืมไม่ยากเลยไม่ยากเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถเต้นตามของเราได้ ไป slow
เออถูก
ไป slow ใน TikTok เอาเพราะว่ามีชามีมี
หอบเหรอ
challenge ไหม
หอบเหรอ
หอบ
เต็ม max underscore boom x ภูมิครับ
เออหรือว่าคุณผู้ชมเองถ้าอยากเต้นแล้วอยากให้น้องๆเข้าไปดูก็อย่าลืม
อ่า
ติดแฮชแท็ก
ติดแฮชแท็กมาด้วย เดี๋ยวเข้าไปส่องเข้าไปส่องเลย
เอ
อย่าลืมนะฮะมาเต้นกันเยอะๆฮะ
อ ถ้าไม่ยากวิถ้าง่ายๆอืมระดับ
ไม่ยากเลย
The Star Senior อย่างพวกเรา
เฮ้ย
ใครบอกอ่ะ เออ ยังไงก็เต้นได้อยู่แล้วเต็ม max นะคะ
เต็ม max
เออ แต่เมื่อกี้พูดถึง The Star
อืม
อันนี้เป็นแบบความเขาเรียกอะไรความต้องการส่วนตัว คือเราเนี่ยเห็นน้องๆ First Impression เนาะในรายการ The Star Idol เนาะ
อืม
แล้วเราก็แบบ อุ๊ย รอบออดิชั่นเข้าใจปะเพลงในรอบออดิชั่นวันนั้นน่ะ มันยังแบบวนเวียนอยู่ในชีวิต
ตราตรึง
ใช่
อืมสักหน่อยเหรอ
ขอ ขอฟังสักหน่อยนะ ให้แบบว่าดึงทุกคนกลับไป
คำเดียวพอลูก
The Star
เอ้าก็มึงบอกนิดเดียว
เอะอะก็รัก เอะอะก็คิดถึง แต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะไม่รู้ ไม่เคยจะไม่เห็น ไม่ห่วงเลยว่าใครมันจะเป็น หรือจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิด จริง ๆ มันคือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงาย เธอจะรู้บ้างหรือเปล่า คิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกทน พิษของคำคน ร้ายแรงแค่ไหน
แต่พี่ชอบมากเลยอ่ะภูมิ
ครับ
ใช่พี่อยากให้หนูแบบทำอะไรแบบนี้เยอะ
เนี่ยตายได้แล้ว
ได้เลยครับ
ได้ฟังน้องละ
ๆ ตายได้เลย แต่ขออยู่ก่อน
อย่าเพิ่ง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 ไป
ขออยู่ก่อน
อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
เออ
อยู่ react ก่อน
ใช่
ก็เพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งว่าตอนเธอมาทิ้งไป คนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย มันปวดใจจนบอกใครก็ไม่ช่วย เพราะรักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทน ก็กลัวว่าเขาจะมาซ้ำก็เดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบขำๆก็เจ็บประจำก็เลยต้องเยี่ยวคนดู อยู่คนเดียว
เข้าใจคำว่าดูโอปะเข้าใจคำว่าดูโอปะ
และคือภาษานเหมือนกันด้วยนะ
เอออุ้ยเก่งอ่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เธอแล้วน้องอ่ะ เข้าใจปะมันสมกับคำว่าเป็นไอดอลจริงๆเพราะน้องทั้งคู่ก็คือแบบเยาวชนแห่งชาติอ่ะ
จริง
ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบ
เออ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าเร็วๆนี้จะมีผลงาน ที่เป็นผลงานซีรีส์ด้วย
ใช่ครับ
อยากจะฝากนะครับ คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็เอ่อฝากพวกผมด้วยนะครับ บูมกับพี่ภูมินะครับ ก็คือรับบทเป็นเต็มกับแม็กซ์นะครับ ในเออซีรีส์เรื่องอะไรฮะ
Across the Sky ครับผม
Yeah ก็คือต้องบอกเลยว่าซีซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่พวกเรากลับเข้าไปสู่ในยุค วาย ทู เค นะฮะนี่ก็คือถ้าทุกคนเห็นใน teaser แล้วว่าทำไมผมต้องสีม่วงกัน สอง คนแล้วก็มายืนทะเลาะกันนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมนะครับต้องติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ
เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์เนาะอีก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 เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งอาของช่องวัน สามสิบเอ็ด
ครับผม
ที่แบบว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ คนก็เห็นตัว teaser กันไปแล้วแหละอะไรอย่างนี้ ซึ่งทั้งคู่ก็น่าจะเป็นแบบเส้นเรื่องที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่าง
เออเนาะ
ใช่หรือเปล่า
จากที่เราเดา
อาจจะเป็นปมอาจจะเป็นปมของเรื่องนี้
ๆเออ
ก็ต้องติดตามกัน
ต้องติดตาม
กลัวพูดอะไร กลัวภูมิพูดอะไรไปบ้างนี้ไม่รู้
ภูมิกลัวภูมิหลุดมาก
ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook ไอ จี ของช่องวัน สามสิบเอ็ด Thailand นะครับ แล้วก็ติดตามผ่านช่องทางของ ไอ จี ของพวกเราทั้งสองคนได้เลยครับ
สำหรับเพลงเต็มแม็กซ์นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นความสนุกสนานที่เต็มแม็กซ์แน่นอนครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่เอ่อได้ฟังเพลงนี้นะครับ สนุกไปกับมันนะครับ แล้วก็ฝากไปเต้น challenge ของพวกเราด้วยนะครับ ใช่ไหมครับพี่ภูมิ
ใช่ครับ
สามารถติดตามได้ในทุกช่องทางนะครับ ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผม อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
นอกจากฝากน้องๆทั้งสองคนแล้วเนาะก็ฝาก NUNGNARONG ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์กด subscribe และสำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งเออ
สั่นไปทั้งตัวเลย
เต็มแม็กเต็มแม็ก
เต็มแม็กเต็มแม็กสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
แม็กเต็ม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 แม็ก
เออ